วันนี้เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งจะทำให้คุณรู้สึกถึงความทรมานที่ซ่อนอยู่ในทุกการตัดสินใจ เมื่อความรักและการไถ่รถพังทลายลงในพริบตาเขาจะเลือกอะไร การยอมแพ้หรือการสู้เพื่ออนาคตใหม่ เขาจะเลือกทางไหนและใครคือผู้ที่ต้องเสียใจที่สุดในที่สุด คลิกดูต่อเพื่อรู้คำตอบในที่สุด ในห้องพิจารณาคดีที่เงียบงัน แสงไฟสีขาวซีดสาดลงมาจากเพดาน ทุกคนในห้องเหมือนกลายเป็นรูปปั้นไม่มีใครกระพริบตา เสียงนาฬิกาดัง ติ๊กต๊อก ก้องในหัวใจของทุกคน ชายหนุ่มในชุดสูทสีดำยืนขึ้นอย่างช้าๆ มือของเขาสั่นน้อยๆ ขณะที่ถือเอกสารแน่นในกำมือ ตรงหน้าของเขาชายชราผมขาวนั่งตัวตรงด้วยแววตาเศร้า ข้าพเจ้าฟ้องคุณพ่อของข้าพเจ้าเรื่องเงิน เสียงของชายหนุ่มดังสะท้อนในห้องราวกับเสียงฟ้าผ่า อากาศหนาวเย็นจนสัมผัสได้ถึงกระดูกผู้คนในห้องกระซิบกระซาบกันอย่างตื่นตระหนก ใบหน้าของชายชราสีซีดลงราวกับกระดาษ มือที่วางบนโต๊ะสั่นไหวแทบจะไม่อาจควบคุมได้ ชายหนุ่มหลับตาลงครู่หนึ่งราวกับพยายามกลั้นบางสิ่งไว้ เมื่อเขาลืมตาขึ้นแววตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ข้าพเจ้าฟ้องเพื่อจะคืนเงินทั้งหมดให้ท่าน เสียงของเขาสั่นเครือแต่หนักแน่น ทุกคนในห้องกลั้นหายใจ เสียงสะอื้นดังแผ่วๆจากมุมหนึ่งของห้องชายชราผงะเล็กน้อยดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากของเขาสั่นระริกแต่ไร้เสียง ชายหนุ่มเดินไปข้างหน้าช้าๆแต่มั่นคง เขาวางซองเอกสารลงตรงหน้าชายชรา นี่คือเงินที่ข้าพเจ้าทำงานเก็บสะสมมา กลิ่นกระดาษใหม่ๆลอยแตะจมูก เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆดังในความเงียบ ชายชรามองซองเอกสารนั้นราวกับมันคือบางสิ่งที่ไม่อาจแตะต้องได้มือหยาบกร้านยื่นออกไปอย่างลังเล เมื่อปลายนิ้วแตะซองเอกสารน้ำตาก็ร่วงเงียบๆบนโต๊ะไม้เย็นเฉียบ บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความหน่วงเหนียว เสียงสะอื้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ชายหนุ่มทรุดเข่าลงตรงหน้าพ่อของเขา ข้าพเจ้าขอโทษที่เคยโกรธท่าน เสียงของเขาแตกพร่าเหมือนกระจกที่ร้าวแล้ว ชายชราลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า เขาก้มลงประคองใบหน้าของชายหนุ่มไว้ด้วยมือทั้งสองข้างผิวของเขาเย็นแต่สั่นเทาจากความรู้สึกที่ท่วมท้น เจ้าคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพ่อ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนในหัวใจของทุกคนที่ได้ยิน และทั้งสองคนก็กอดกันแน่น น้ำตาของทั้งคู่ไหลรวมกันจนแยกไม่ออก ห้องพิจารณาคดีที่เคยเงียบงันบัดนี้อบอวลด้วยเสียงสะอื้นและกลิ่นอายของการให้อภัย แสงจากหน้าต่างสูงทาบลงบนสองร่างที่กอดกัน เหมือนพระอาทิตย์ยามเช้าที่ค่อยๆทะลุผ่านม่านหมอกหนา บาดแผลในใจที่เคยเจ็บปวดค่อยๆสมานเข้าหากันอย่างเงียบงัน แต่ในขณะเดียวกัน เสียงเปิดประตูดังขึ้นที่ท้ายห้อง ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน ชายในชุดสูทสีเทาเข้มเดินก้าวเข้ามาช้าๆในมือของเขาถือแฟ้มหนา ดวงตาของเขาเย็นชาและแน่วแน่ ทนายความประจำศาลรีบเดินเข้าไปหาชายผู้นั้น กระซิบถ้อยคำบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน สีหน้าของทนายเปลี่ยนไปทันที เขาเดินกลับมาหน้าโต๊ะอย่างรีบร้อน ขออนุญาตศาลทนายกล่าวด้วยเสียงเคร่งขรึม มีเอกสารใหม่ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ชายหนุ่มและพ่อของเขาเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน แววตาสับสนและหวาดหวั่นวูบผ่านใบหน้าทั้งสอง เอกสารฉบับนั้นถูกวางลงบนโต๊ะอย่างหนักแน่น เสียงกระแทกก้องในใจทุกคน ผู้พิพากษาหยิบเอกสารขึ้นอ่านอย่างเงียบงัน บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป จากความอบอุ่นกลายเป็นเย็นเยียบอีกครั้ง ชายหนุ่มมองมือของตัวเองที่กำลังสั่น เขาสัมผัสได้ถึงเหงื่อเย็นที่ผุดขึ้นกลางฝ่ามือ กลิ่นอับชื้นของห้องเริ่มอบอวลอย่างน่าประหลาด ทุกเสียงเหมือนจมหายไปในความเงียบ มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงราวจะทะลุอก ผู้พิพากษาวางเอกสารลงด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ในเอกสารนี้น้ำเสียงของเขาหนักแน่นและเฉียบคม พบว่ามีการโอนทรัพย์สินจำนวนมากในนามของบิดาไปยังบุคคลที่สาม ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบที่หนักอึ้ง ชายหนุ่มขมวดคิ้วแน่นิ่งราวกับไม่เข้าใจสิ่งที่ได้ยิน ชายชราก้มหน้าลงต่ำ เงาของเขาทาบยาวบนพื้นราวกับแบกภาระมหาศาล และบุคคลที่สามนั้น เสียงของผู้พิพากษาขาดหายไปชั่วครู่ เหมือนพยายามกลืนบางอย่างที่ขมขื่นลงคอ คือชื่อของท่านเอง เสียงค้อนกระแทกดังปังสนั่น ใบหน้าของชายหนุ่มซีดขาว ริมฝีปากแห้งผากจนต้องเม้มเข้าหากัน เขาหันไปมองพ่อของเขาช้าๆ แววตาที่เคยอบอุ่นของชายชรานั้นบัดนี้แข็งกร้าวและเย็นเยียบ เหมือนกำแพงสูงตระหง่านที่ไม่มีวันข้ามได้ ชายชราเอื้อมมือไปหยิบซองเอกสารเงินที่ชายหนุ่มนำมา นิ้วมือที่หยาบกร้านกำมันแน่น แล้วเขาก็ยื่นซองนั้นคืนให้ชายหนุ่ม ข้าไม่ต้องการมัน เสียงของเขาเย็นเฉียบจนเสียดแทงหัวใจ ชายหนุ่มไม่ขยับ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนในขณะนั้น เสียงลมหายใจของเขาเองยังฟังดูไกลเกินเอื้อม มือของเขาเอื้อมไปรับซองนั้นโดยไม่รู้ตัว มันหนักราวกับถือหินพันก้อนในมือเดียว ผู้คนในห้องพิจารณาคดีเบือนหน้าหนี ไม่มีใครกล้ามองสายตาของชายหนุ่มอีกต่อไป แม้แต่แสงไฟจากเพดานก็ดูเหมือนจะหม่นลงอย่างสิ้นเชิง ภายในใจของเขามีเพียงคำถามเดียวก้องอยู่ ทำไม แต่ไม่เคยมีคำตอบหลุดออกมาจากริมฝีปากของชายชราเลยแม้แต่น้อย ชายหนุ่มกำซองเอกสารแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เจ็บปวดแต่เขากลับไม่รู้สึกอะไรเลย ภายในใจของเขาเหมือนโดนฉีกขาดเป็นเสี่ยงๆภาพในอดีตผุดขึ้นมาไม่หยุด เสียงหัวเราะของพ่อ มือหยาบที่เคยลูบหัวเขาเบาๆในวันที่ร้องไห้ คำสัญญาว่าจะอยู่ข้างกันเสมอ บัดนี้ทั้งหมดถูกฉีกทำลายราวกับเศษกระดาษ ผู้พิพากษาพยักหน้าให้เจ้าหน้าที่นำหลักฐานเพิ่มเติมเข้ามา แฟ้มอีกหลายแฟ้มถูกวางเรียงตรงหน้า รายชื่อทรัพย์สินบ้านที่ดินและเงินสดจำนวนมหาศาล ทั้งหมดถูกโอนออกไปอย่างลึกลับ และชื่อสุดท้ายที่ปรากฏ ไม่ใช่แค่ชื่อของชายชรา แต่ยังมีชื่อของหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวที่ชายหนุ่มไม่เคยรู้จักมาก่อน ภาพถ่ายของเธอถูกส่งขึ้นบนจอใหญ่ในห้องพิจารณา หญิงสาวหน้าตาอ่อนเยาว์ยิ้มแย้มแต่งกายหรูหรา มือของเธอสวมแหวนเพชรเม็ดโต ชายหนุ่มจ้องภาพนั้นอย่างไม่เชื่อสายตา เขาหันขวับไปมองพ่อของเขาอีกครั้ง ชายชรายังคงก้มหน้าเงียบ เหมือนไม่มีแม้แต่ความเสียใจในแววตา เธอคือใคร เสียงของชายหนุ่มสั่นเครือจนแทบไม่เป็นคำ ไม่มีคำตอบจากปากของพ่อ มีเพียงเอกสารที่ถูกผลักมาตรงหน้าแทน เอกสารนั้นเป็นใบทะเบียนสมรส ชื่อของชายชรา และหญิงสาวในภาพถ่าย ตัวอักษรดำบนกระดาษขาวพร่ามัวในสายตาของชายหนุ่ม ทุกอนูในร่างกายเหมือนถูกไฟเผา เขารู้สึกเหมือนกำลังจมลงสู่หลุมลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงผู้คนในห้องกลายเป็นเสียงอื้ออึงไกลๆ หัวใจของเขากระแทกแรงจนเจ็บ และในวินาทีนั้นเอง ชายชราจึงเงยหน้าขึ้น สายตาคมกริบจ้องมองตรงมาที่เขา แววตานั้นไม่ใช่พ่อที่เขารู้จักอีกต่อไป มันคือสายตาของคนแปลกหน้าที่เต็มไปด้วยความเย็นชา พ่อมีชีวิตของตัวเองแล้ว ถ้อยคำนั้นหลุดออกมาเบาๆแต่ดังพอที่จะทำลายโลกทั้งใบของชายหนุ่ม เขาเงียบงัน ไม่อาจเปล่งเสียงออกมาได้แม้แต่คำเดียว ทุกอย่างรอบตัวเหมือนถูกดูดกลืนเข้าสู่ความว่างเปล่า ร่างกายของเขาเย็นเฉียบราวกับเลือดหยุดไหล ความเงียบในห้องพิจารณาคดีหนาหนักจนแทบหายใจไม่ออก และในชั่วขณะหนึ่ง เขาก็รับรู้ได้ถึงบางอย่างที่แตกหักลงในใจของตัวเอง ไม่อาจซ่อมแซมได้อีกตลอดกาล ชายหนุ่มกระพริบตาช้าๆ แต่โลกตรงหน้าก็ยังพร่าเลือนเหมือนเดิม เสียงในห้องเหมือนจมหายไปไกลแสนไกล มีเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นหนักหน่วงจนเจ็บอก มือของเขาสั่นไหวไร้การควบคุม ซองเอกสารในมือหล่นลงกับพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง เสียงกระแทกของมันเบาแต่กลับดังก้องในหัวเหมือนระเบิด ชายชราหันหลังเดินออกจากห้องพิจารณา ก้าวเดินของเขาหนักแน่นและไร้ความลังเล เหมือนคนที่ไม่เคยมองย้อนกลับหลัง ชายหนุ่มมองแผ่นหลังนั้นด้วยสายตาว่างเปล่า กลิ่นน้ำหอมแพงๆของหญิงสาวในภาพยังคงอวนอยู่ในอากาศ ผสมกับกลิ่นฝุ่นเก่าและเอกสารในห้องจนชวนคลื่นไส้ เขาอยากตะโกน อยากวิ่งตามไปถามว่าทำไม แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ผู้คนเริ่มลุกขึ้นจากที่นั่ง เสียงเก้าอี้เลื่อนดังเอียดอาร์ตรบกวนความเงียบ มีบางคนแอบเช็ดน้ำตาเงียบๆมีบางคนหลบตาไม่กล้ามองเขา ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงนั้นเพียงลำพัง กลางห้องที่กว้างใหญ่และเย็นเยียบ ขาแข็งจนแทบก้าวไม่ออก เขาก้มลงเก็บซองเอกสารด้วยมือที่สั่นระริก เนื้อกระดาษเย็นเฉียบราวกับกำลังจับต้องความว่างเปล่า เสียงฝีเท้าเดินห่างออกไปเรื่อยๆเขารู้ว่าเขาจะไม่มีวันตามทันอีกต่อไป แม้จะวิ่งสุดแรงก็ตาม ชายหนุ่มยืนนิ่งปล่อยให้ความเงียบโอบล้อมตัวเองเอาไว้ แสงแดดอ่อนที่ลอดผ่านกระจกสูง ทาบเงาของเขายาวเหยียดไปบนพื้นเย็นเฉียบ มันดูบิดเบี้ยวและเปราะบาง เหมือนหัวใจของเขาในตอนนี้ ดวงตาเขาเริ่มร้อนผ่าว น้ำตาคลอเต็มเบ้าแต่เขายังคงพยายามกลั้นไว้ เพราะรู้ดีว่า น้ำตา ไม่มีทางพาเขากลับไปยังอดีตที่สวยงามได้อีกแล้ว ไม่ว่าเขาจะร้องให้มากเท่าไหร่ก็ตาม เขาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด อากาศที่เย็นเฉียบบาดลึกจนเจ็บร้าวในอก ร่างของเขาสั่นน้อยๆแต่ยังยืนนิ่ง เสียงฝีเท้าของคนอื่นค่อยๆหายไปจากห้อง จนเหลือเพียงความเงียบว่างเปล่าที่โถมเข้าใส่เขาทุกทิศทาง ชายหนุ่มเดินโซเซไปที่ม้านั่งไม้ริมผนัง มือกวาดซองเอกสารแนบอกไว้แน่น เหมือนมันคือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในชีวิต เขาทรุดตัวลงนั่งอย่างคนหมดแรง สายตาเหม่อมองไปยังช่องแสงบนเพดานสูง ฝุ่นละอองล่องลอยในลำแสงอย่างเชื่องช้า แต่ภายในใจของเขา มันกำลังพังทลายอย่างรุนแรง เสียงประตูบานใหญ่ค่อยๆปิดลงด้วยแรงลม เสียง ปึง ดังสะท้อนในห้องกว้าง ทำให้ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือกเหมือนคนตื่นจากฝันร้าย เขาก้มหน้าลง น้ำตาเม็ดโตหยดแหมะลงบนซองเอกสารในมือ เปื้อนเป็นวงด่างอย่างน่าเศร้า เขาไม่สนใจจะเช็ดมันออก ไม่สนใจจะซ่อนความอ่อนแอจากสายตาใครอีกต่อไป เพราะที่ตรงนี้ ไม่มีใครเหลืออยู่ให้ต้องเข้มแข็งเพื่อใครอีกแล้ว เพียงลำพัง กับซากปรักหักพังในหัวใจ ชายหนุ่มค่อยๆเปิดซองเอกสารออก ในนั้นเต็มไปด้วยธนบัตรใหม่เอี่ยมเรียงอย่างเป็นระเบียบ แต่กลับไม่มีความหมายอะไรอีกแล้วในตอนนี้ เขาเอื้อมมือหยิบธนบัตรขึ้นมาแผ่นหนึ่ง ปลายนิ้วสัมผัสเนื้อมันเรียบลื่นเย็นเฉียบ กลิ่นหมึกใหม่ของเงินสดแตะจมูก แต่มันไม่ได้มีกลิ่นของความสุขเลยแม้แต่น้อย เพียงกลิ่นของการทรยศการและความว่างเปล่าเท่านั้น ในที่สุด เขาก็หัวเราะออกมาเบาๆ หัวเราะทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะของคนที่แตกสลายจนไม่เหลือชิ้นดี ดังก้องในห้องกว้างที่ไม่มีใครได้ยิน เขาขยำธนบัตรแผ่นนั้นในมือแน่น ก่อนจะปล่อยมันให้ร่วงหล่นลงบนพื้น กระดาษเงินสีเขียวปลิวเบาๆเหมือนใบไม้แห้ง ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีคุณค่า ไม่มีอะไรอีกแล้วที่สามารถซื้อหัวใจของเขาคืนมาได้ ไม่มีอีกแล้ว ชายหนุ่มนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น ปล่อยให้เวลาล่วงผ่านไปอย่างไร้ความหมาย เสียงนาฬิกาบนผนังยังคงดังติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอย่างไม่ใยดี แต่สำหรับเขา ทุกวินาทีที่เคลื่อนผ่านกลับยิ่งตอกย้ำความว่างเปล่าในอก ลมหายใจของเขาเริ่มแผ่วเบา เหมือนเปลวเทียนที่ใกล้ดับลง สายตาของเขาเลื่อนลอยไปยังประตูไม้บานใหญ่ ที่พ่อของเขาหายลับไปเมื่อไม่นานนี้ แต่ตอนนี้มันดูห่างไกลเหลือเกิน เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่ง เขาค่อยๆลุกขึ้นยืน ขาอ่อนแรงจนแทบล้มแต่เขายังคงพยายามก้าวเดินไปข้างหน้า ทีละก้าว ทีละก้าว แต่ละก้าวเหมือนหนักหนาเกินจะทนไหว เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังสะท้อนในห้องว่างเปล่า ทุกรอยย่างเต็มไปด้วยเศษเสี้ยวของความทรงจำที่แตกละเอียด เมื่อเดินมาถึงกลางห้อง เขาหยุด ยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบที่บีบรัดทุกลมหายใจ มือที่ถือซองเอกสารสั่นระริก เขามองมันอีกครั้ง สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเป้าหมายของชีวิต แต่ตอนนี้กลับเป็นเพียงวัตถุไร้ค่าในมือ มือของเขากระชากซองเอกสารออก ธนบัตรนับร้อยปลิวกระจายกลางอากาศ ร่วงหล่นเหมือนสายฝนที่โปรยปรายลงบนพื้นเย็นเยียบ สีเขียวของเงินสะท้อนกับแสงไฟจ้าในห้อง แต่ในสายตาของเขา มันไม่มีอะไรเลยนอกจากเศษซากแห่งความทรงจำ เขาหลับตาลง ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง ไม่ต้องอดทน ไม่ต้องแข็งแกร่ง ไม่ต้องเสแสร้งอะไรอีกต่อไป ทุกอย่างที่เขาเคยเชื่อ ทุกอย่างที่เขาเคยรัก ถูกทำลายลงอย่างไม่มีชิ้นดีในวันนี้ เขาเปิดเปลือกตาขึ้นช้าๆ แสงไฟเหนือศีรษะยังคงสาดลงมาไม่เปลี่ยนแปลง แต่สำหรับเขา โลกนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายหนุ่มก้าวเดินไปที่ประตู ปล่อยให้ธนบัตรกองเป็นภูเขาเล็กๆอยู่ข้างหลัง ไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง มือของเขาแตะที่ลูกบิดประตูเย็นเฉียบ เขาผลักมันออก แสงแดดยามบ่ายจ้าแทงทะลุเข้ามา ทำให้เขาต้องหรี่ตาลง เสียงลมฤดูร้อนหอบเอากลิ่นดินแห้งและหญ้าเหี่ยวเฉามาด้วย กลิ่นที่เตือนเขาว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้คงอยู่ตลอดไป แม้แต่ความรัก หรือครอบครัว เขาก้าวข้ามผ่านธรณีประตูออกไป ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง หัวใจของเขายังคงเจ็บ ยังคงแตกสลาย แต่ขาของเขา ก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เพราะในโลกที่พังทลายนี้ ยังมีเพียงสิ่งเดียวที่เขายึดถือได้ คือตัวเขาเอง และชีวิตใหม่ที่ต้องสร้างขึ้นจากซากปรักหักพังเหล่านี้ ไม่ว่าจะต้องเจ็บปวดอีกสักเท่าไหร่ก็ตาม เขาจะไม่มีวันหยุดเดิน อีกต่อไป แสงแดดยามบ่ายร้อนจัดแผดเผาผิวจนรู้สึกแสบ ชายหนุ่มก้าวเดินไปตามทางเดินหินที่แตกร้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสม่ำเสมอ ราวกับจังหวะของหัวใจที่ยังพยายามเต้นต่อไป แม้จะเจ็บปวดจนแทบขาดใจ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นหญ้าแห้งกรอบที่ลู่ลมเอื่อยๆ กลิ่นดินแห้งกรังลอยคละคลุ้งในอากาศ แสบจมูกจนต้องหายใจผ่านปาก ท้องฟ้าเหนือศีรษะถูกปกคลุมด้วยเมฆสีเทาหม่น เหมือนผืนผ้าหนาๆที่กดทับโลกให้จมลง เขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปไหน ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีจุดหมายปลายทาง มีเพียงความว่างเปล่าในอกที่คอยผลักดันให้ก้าวต่อไป เหงื่อไหลซึมลงมาตามไรผม เปื้อนลงบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยช้ำของความเจ็บปวด เขาไม่เช็ดมันออก ปล่อยให้มันไหลลงสู่คางอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวที่เดินไป หัวใจของเขาก็เหมือนกำลังหลอมละลายทีละนิด หลอมละลายจากความเกลียด จากความเศร้า จากความผิดหวังที่ถาโถมจนแทบล้นออกจากอก ในที่สุด เขาก็หยุดยืนอยู่ตรงหน้าสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เหี่ยวเฉาและม้านั่งเก่าๆที่มีสนิมเกาะ เด็กเล็กสองสามคนวิ่งเล่นอยู่ไกลๆ เสียงหัวเราะของพวกเขาเบาๆแว่วมาในสายลม เป็นเสียงที่สดใส บริสุทธิ์ และห่างไกลจากโลกที่เขาเพิ่งก้าวออกมาอย่างสิ้นเชิง ชายหนุ่มเดินไปนั่งบนม้านั่งตัวหนึ่ง พนักพิงเย็นเฉียบจนรู้สึกได้ผ่านเสื้อผ้าบางๆ เขานั่งเอนหลัง ทอดสายตามองท้องฟ้าสีเทาเบื้องบน ปล่อยให้ความคิดทุกอย่างไหลผ่านไปเหมือนสายน้ำ ไม่มีการฉุดรั้ง ไม่มีการยึดติด แค่ปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความว่างเปล่า เพียงชั่วขณะหนึ่ง สายลมแรงๆพัดผ่านมา เศษใบไม้แห้งปลิวว่อนเต็มท้องฟ้า ชายหนุ่มหลับตาลง รับรู้ถึงสายลมนั้นที่โถมกระแทกใบหน้า เหมือนการปลุกเตือนว่า แม้ทุกอย่างจะสูญสลาย แม้ความรักจะกลายเป็นเพียงเถ้าถ่าน แต่โลกก็ยังหมุนต่อไป ลมหายใจก็ยังดำเนินต่อไป และตราบใดที่เขายังมีชีวิต เขายังมีโอกาสเลือก ว่าจะยอมปล่อยให้ตัวเองจมหายในความเจ็บปวด หรือจะลุกขึ้น แม้ด้วยหัวใจที่แหลกสลายก็ตาม เขานั่งนิ่ง ปล่อยให้เสียงลมและกลิ่นใบไม้แห้งพัดผ่านตัว ความเย็นเฉียบของอากาศเหมือนจะซึมลึกเข้าถึงกระดูก ชายหนุ่มลืมตาขึ้นช้าๆ มองไปยังกลุ่มเด็กเล็กที่วิ่งเล่นกันอย่างไร้กังวล รอยยิ้มของพวกเขา เสียงหัวเราะของพวกเขา มันเป็นสิ่งที่เขาเคยมี แต่ตอนนี้กลับไกลเกินเอื้อม เขารู้สึกถึงความว่างเปล่าที่แทรกซึมเข้ามาในทุกอณูของตัวเอง เหมือนมีหลุมดำอยู่กลางอก หลุมที่กลืนกินทุกความหวังและความสุขที่เหลืออยู่ ชายหนุ่มยกมือขึ้น มองดูมือของตัวเองที่สั่นเล็กน้อย มือที่ครั้งหนึ่งเคยจับมือพ่อไว้แน่นในวันที่กลัวที่สุด มือที่เคยเชื่อว่าความรักนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่วันนี้ มันกลับไร้ความหมายจนแทบไม่รู้จะจับยึดอะไรได้อีก เขากำมือแน่น จนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ ความเจ็บเล็กๆทำให้เขารู้สึกว่าตนเองยังมีตัวตน ยังมีเลือดเนื้อ ยังมีลมหายใจ แม้หัวใจจะถูกหักหลัง แม้โลกทั้งใบจะถล่มลง เขาก็ยังคงอยู่ ยังมีชีวิต ยังมีเส้นทางที่ต้องก้าวเดินต่อไป ชายหนุ่มลุกขึ้นจากม้านั่ง ขาของเขายังสั่นน้อยๆแต่แฝงไปด้วยความตั้งใจใหม่ที่กำลังเริ่มก่อตัว เขาเหลือบตามองท้องฟ้าอีกครั้ง เมฆหม่นค่อยๆแตกออก เผยให้เห็นเสี้ยวหนึ่งของแสงแดดจางๆมันไม่อบอุ่นนัก แต่ก็พอทำให้หัวใจที่เยือกเย็นของเขาอุ่นขึ้นเล็กน้อย เขาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ครั้งนี้มันไม่ใช่เพื่อลืมความเจ็บปวด แต่เพื่อยอมรับมัน เพื่อบอกตัวเองว่าเขาจะไม่หนีอีกต่อไป ชายหนุ่มก้าวเดินออกจากสวน ดวงตาของเขาแดงก่ำจากการร้องไห้ แต่แววตากลับมั่นคงขึ้น บนเส้นทางที่ทอดยาวข้างหน้า ยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เต็มไปด้วยบาดแผลและเรื่องราวที่เขาไม่อาจคาดเดาได้ แต่เขาจะก้าวเดินไปด้วยตัวเอง ด้วยหัวใจที่แม้จะแตกสลาย แต่ก็ยังคงเต้นอย่างสนง เพื่อชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครพรากมันไปได้อีกต่อไป ชายหนุ่มเดินต่อไปตามถนนสายเล็กๆสองข้างทางมีต้นหญ้าเตี้ยๆและเสียงแมลงดังระงม แดดยามบ่ายเริ่มอ่อนลง ลมพัดผ่านเบาๆทำให้ชายเสื้อของเขาปลิวไหว เขาก้มหน้ามองฝ่าเท้าตัวเองที่เปื้อนฝุ่น แต่กลับรู้สึกได้ถึงน้ำหนักใหม่ที่เบากว่าก่อนหน้านี้ เหมือนความเศร้าโศกที่เกาะแน่นมานาน เริ่มคลายตัวลงทีละนิด เขาคิดถึงสิ่งที่พ่อทำ ความเย็นชา คำพูดที่ไร้เยื่อใย และการตัดสินใจที่ทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็คิดถึงภาพในวัยเด็ก วันที่มือใหญ่ๆของพ่อเคยประคองเขาไว้ไม่ให้ล้ม วันที่เสียงหัวเราะของทั้งสองดังก้องอยู่ใต้ท้องฟ้าใส เขาหลับตาลงครู่หนึ่ง สูดลมหายใจเข้าอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ได้เพื่อต่อสู้ ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อให้อภัย ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับ แต่เพราะหัวใจของเขาสมควรได้ไปต่อ ชายหนุ่มเปิดตาขึ้น แสงสุดท้ายของวันกำลังแตะขอบฟ้า ทองอมส้มระเรื่อทั่วท้องฟ้าเหมือนผืนผ้าไหม สวยงามอย่างบอกไม่ถูก เขาเงยหน้ามองมัน ยิ้มบางๆผุดขึ้นที่ริมฝีปากเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี แม้จะยังไม่ลืมความเจ็บปวด แม้บาดแผลจะยังไม่หายดี แต่เขาก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะมีชีวิตอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่เต็มไปด้วยความกล้า และศรัทธาในวันพรุ่งนี้ เขาก้าวเท้าออกไปบนถนนที่ทอดยาว ใต้ท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีไปทุกขณะ พร้อมกับสัญญากับตัวเองว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก เขาจะไม่หยุดเดิน อีกต่อไป